สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆ คนครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆ คนครับ วันนี้ปู่โรจน์พามากินของแซ่บๆ อีกแล้วครับผม วันนี้ปู่โรจน์ทำแกงหน่อหวายครับ แกงหน่อหวายใส่ไก่ครับผม นี่ครับ ใส่ไก่หน่อหวายครับ ขมๆ ครับ ลำๆ ขมๆ แซ่บๆ ครับผม แล้วก็นี่ครับ ปลาหมอย่างครับ ปลาเข็งย่าง ปลาเข็ง <laughs> เข็งย่าง หรือปลาหมอครับผม ย่างใส่เกลือครับ ย่างหอมๆ ครับ แล้วก็ข้าวเหนียวครับผม กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ครับ มาครับผม พ่อแม่พี่น้องครับ มากินข้าวพร้อมปู่โรจน์ครับผม กินกับแกงหน่อหวายฮ้อนๆ ครับผม ทำเสร็จใหม่ๆ เลย มาครับ กับข้าวเหนียวนี่แหละครับ นี่ หอมๆ ครับ นี่จะออกขมๆ นะครับเนาะ หน่อหวายครับ แกงใส่ไก่ ใส่ข้าวคั่ว แล้วก็ใส่ไข่มดแดงครับผม มันจะออกขมๆ ครับ ไม่ใช่ข้าวคั่วนะครับ อู้ผิดไป เป็นข้าวเบียร์นะครับ ข้าวเหนียวแช่น้ำแล้วมาตำครับ มันจะออกเหนียวๆ ข้นๆ ครับ นี่ครับ อันนี้ย่างครับผม ปลาหมอย่าง ปลาหมอย่างเกลือครับผม นี่ ย่างหอมครับ มันๆ เนาะครับผม ลำครับผม แกงหน่อหวายก็ลำครับ ขม เนาะ ตัวน้อยๆ ครับ จะมีไข่นะครับ แกงหน่อหวายเนี่ย เขาจะใส่น้ำใบยะนางนะครับ คั้นน้ำใบยะนางก่อน แกงคล้ายๆ หน่อไม้นะครับ แซ่บครับผม เหมาะขนาด พอแล้วครับผม เหลือปลาไว้สามตัวครับ อิ่มกำลังดีเลย
ปลากำลังซักมันยังบ่แห้งเลย
คลิปนี้ปู่โรจน์ก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนครับผม ที่ติดตามรับชมปู่โรจน์กินแซ่บนะครับเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ปู่โรจน์กินแซ่บครับผม คลิปนี้ปู่โรจน์ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ